สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Honda Rebel 300 กันนะครับ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเปลี่ยนถ่ายด้วยตัวเองเลยนะครับ ไปแต่ที่ร้าน สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ น้ำมันเครื่อง ผมเลือกใช้เป็นสังเคราะห์แท้นะครับของ Honda กระป๋องสีเทา ฝาสีฟ้า ตัวนี้ก็จะปริมาตร 1 ลิตรนะครับ ราคาประมาณ 300 กว่าบาท เราต้องเตรียมไว้ 2 กระป๋องนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ประมาณ 1.4 ลิตรนะครับ ถ้าหากว่าเปลี่ยนถ่ายไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วย เขาบอกว่าตามคู่มือนี่ 1.5 ลิตรนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนถ่ายไส้กรองน้ำมันเครื่องก็จะใช้ 1.4 ลิตร ก็จะกะกะเอานะครับ กระป๋องครึ่ง สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับ ผมใช้บล็อกเบอร์ 12 นะครับ ถ้าไม่มีบล็อกก็ใช้ประแจแหวน ประแจปากตายเบอร์ 12 ได้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็สั่งตัวนี้มาด้วยนะครับ ตามร้านค้าออนไลน์นะครับ มี แหวนกันซึม ครับสำหรับรองน็อต ถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ้าไม่มีก็ใช้แหวนตัวเดิมได้นะครับ อันนี้ก็ราคาไม่ถึง 10 บาท เดี๋ยวเรามาลองดูน้ำมันเครื่องที่อยู่ในเครื่องนะครับ มันจะมีตาแมวอยู่ตรงนี้ ด้านขวา นะครับ น้ำมันเครื่องใหม่มันจะเป็นสีเหลืองๆเลยนะครับ แต่อันนี้ สีดำสกปรกมากแล้ว ทีนี้เรามาดูจุดปล่อยถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตรงบริเวณที่เหยียบเท้าซ้ายนะครับก้มลงใต้ท้องรถ มันจะตรงกับที่เหยียบเท้า นี่นะครับ ที่เหยียบเท้า มองเข้าไป ตรงนี้ ใช้ประแจเบอร์ 12 ตามที่แจ้งไว้นะครับ ขันตัวนี้ออกแล้วก็ถ่ายได้เลย เดี๋ยวเราก็ควรจะเตรียม ภาชนะสำหรับ รองน้ำมันเครื่องเก่าด้วยนะครับ นี่ผมใช้แกลลอนปาด ง่ายๆ แบบนี้ครับ เรามาเริ่มกันเลย พอมันหลวมแล้วเราก็ใช้นิ้วมือหมุนได้เลยครับ ช่วงนี้เราก็เอา ที่รองมาลอง อันนี้รถผมเครื่องเย็นแล้วนะครับ นี่แหวน เราก็เดินมาทางขวาก็มาเปิด จุดที่จะเติมน้ำมันเครื่องนะครับ จะอยู่ตรงนี้ ถ้ามันแน่นก็ ใช้ครีมช่วยนะครับ หลวง อันนี้เป็นลักษณะของ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง ตัวที่จะปล่อยน้ำมันเครื่องลงที่เราขันออกใต้ท้องเครื่องนะครับ นี่เบอร์ 12 นี่แหวนที่ได้ใช้งานแล้ว นี่ครับแหวนที่ใช้งานแล้วมันก็จะมีรอยยุบ เป็นขอบ สูงขึ้นมา อันนี้แหวนใหม่ เมื่อกี้นี่ ยกสแตนนะครับตรงๆหยุดไหลแล้วพอลองลงขาตั้งเดี่ยวไหลอีกเพียบเลยครับ นี่เพราะฉะนั้นใครจะถ่ายก็ควรลอง ลงขาตั้งเดี่ยวนะ ให้รถมันเอียงมันจะไหลอีก ลองโยกไปโยกมาจนมันไม่ไหลนะครับค่อยปิดครับน่าจะเกือบแห้งหมดแล้วครับไม่หยดละ ใส่แหวนตัวใหม่นะครับ ตามคู่มือนะครับก็บอกว่าให้ขันน็อต ถ่ายน้ำมันเครื่องกลับเข้าไปด้วย แรงบิด 24 ปอนด์นะครับ ถ้าเรามีประแจปอนด์เราก็ใช้ประแจปอนด์นะครับถ้าเราไม่มีก็กะด้วยแรงของเราเอานะครับพอตึงๆ กี้ลองเทแบบไม่ใช้กลวยนะครับปรากฏว่าหกเลอะ <laughs> เอากลวยดีกว่าครับเพื่อความมั่นใจ ลิตรแรกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลิตรที่สองจะกะเอานะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง อันนี้กระป๋องสองแล้วนะครับ ทำไงจะกะถูก เดี๋ยวดูตามแมวช่วย คิดว่าเทลงไปเกือบครึ่งแล้ว ดูตามแมว นี่นะครับ อันนี้ระดับน้ำมันสูงนะครับ จะมีมาร์กอยู่ อันนี้ระดับน้ำมันต่ำ สีเดียวกันเลย สังเกตดูจะมี อันนี้น้ำมันเครื่องเกือบถึงขีดสูงแล้ว แสดงว่าใช้ได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ปิดฝาเติมน้ำมัน เสร็จเรียบร้อย